เภสัชกรโรงพยาบาล คำนาม บุคคลที่อยู่เบื้องหลังการใช้ยาในโรงพยาบาลของคนไข้ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก เป็นบุคคลตรวจสอบความถูกต้องของยาก่อนถึงมือคนไข้ มารู้จักผู้อยู่เบื้องหลังของบุคลากรทางการแพทย์ใน ซีรีส์ความลับเภสัชกร EP หก เภสัชกรโรงพยาบาล
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรณัชชานนท์สถาปนาพิทักษ์กิจ ปัจจุบันเป็นเภสัชกรปฏิบัติการฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกคนจะต้องมีหัวใจนักบริการ อันเนื่องมาจากเราจำเป็นต้องมีการดูแลการใช้ยาของผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะครับให้ถูกต้องและบางครั้งเนี่ยอาจจำเป็นต้องมีการให้ข้อมูลในเรื่องของการใช้ยาหรือ Drug Information Service กับบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ คุณสมบัติถัดมาคือเรื่องของทักษะการสื่อสารที่ดี เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีการสื่อสารกับคุณหมอ คุณพยาบาลให้เข้าใจง่ายรวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องแนะนำการรักษาให้กับคนไข้ก็จำเป็นต้องเข้าใจง่าย ถัดมาเลยก็คิดว่าต้องเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ เพราะว่าการใช้ยาต่างๆนะครับรวมถึงขนาดยาที่เราจำเป็นต้อง double check จากการสั่งยาของคุณหมอจำเป็นต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง คุณสมบัติสุดท้ายคือเรื่องของการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การรักษาณปัจจุบันเทียบกับการรักษาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับจำเป็นต้องอัปเดตความรู้ให้ทันสมัย เพื่อนำความรู้ด้านยาเนี่ยมาใช้ในการรักษาคนไข้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็แตกต่างพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะมองคนละประเด็นกับคุณหมอ คุณหมอเนี่ยจะโฟกัสในส่วนที่เป็นการวินิจฉัยโรค เภสัชกรเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในส่วนของการดูแลคนไข้โดยการใช้ยา ทั้งเรื่องของข้อบ่งใช้นะครับ ประสิทธิภาพ ความปลอดภัย วิธีการใช้ยารวมถึงมูลค่าการรักษา นอกจากนี้เนี่ยยังมีบทบาทอื่นๆ อีกหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นผลิตยาทั่วไป ผลิตยาปราศจากเชื้อ ยาเคมีบำบัด รวมถึงการเตรียมยาที่อาจจะไม่มีรูปแบบยาที่ขายในท้องตลาด หรือว่าการทำ extemporaneous ขึ้นมาในโรงพยาบาลให้กับผู้ป่วยเฉพาะราย เภสัชยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการจัดนำหรือจัดหาผลิตภัณฑ์ยาต่างๆ เข้ามาจำหน่ายในโรงพยาบาลด้วยเช่นกันครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ป่วยได้รับยาที่ไม่ถูกขนาดไม่ถูกต้องย่อมส่งผลเสียโดยรวมกับสุขภาพ ซึ่งบทบาทเภสัชกรโรงพยาบาลนี้ที่ในการที่จะไปลดเรื่องของโอกาสที่จะเกิดเรียกว่า drug related problem หรือปัญหาในด้านยาเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะลดปัญหาดังกล่าวได้ สุขภาพโดยรวมของคนไข้ และก็ความปลอดภัยของคนไข้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ ปัจจุบันนี้มีการยอมรับที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันเนื่องมาจากเภสัชกรสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนบทบาทในเรื่องของการ detect ตัว drug related problem หรือว่าปัญหาจากการใช้ยา เพื่อลดเรื่องของ medication error หรือความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายกิจกรรมที่เราได้เข้าไปร่วม ไม่ว่าจะเป็น consultant หรือว่าผู้ให้คำปรึกษาด้านยานะครับ คุณหมออาจจะถามโดยตรงก็ได้ในขณะที่เรากำลังที่จะขึ้นไปราวคุณหมอบนวอร์ดนะครับ หรือว่าคุณหมอบางทีก็จะโทรศัพท์เข้ามาเพื่อปรึกษาเรื่องของขนาดการใช้ยา หรือว่ารูปแบบต่างๆของยา บางทีก็จะมีเรื่องของการเอาเคสเนี่ยมาคุยกันนะครับหนึ่งนั้นก็จะมีเภสัชกรเข้าไปร่วมให้คำปรึกษาในเรื่องของยาหรือ discuss ในเรื่องของยาด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เนี่ยงานอื่นๆในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตยาในสาขาต่างๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้น จะเห็นว่าทีมแพทย์ทีมพยาบาลจริงๆแล้วเนี่ยเขายอมรับพวกเรามากขึ้น แล้วก็ต้องการเภสัชกรเข้าไปร่วมทีมมากขึ้นด้วยครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคเรียกว่ายุค ไอ ที นะครับเภสัชกรโรงพยาบาลก็มีการปรับตัวเหมือนกันนะครับในการให้ข้อมูลยาผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เช่น Official Line Facebook Fanpage หรือว่า YouTube นะครับเรียกง่ายๆว่าย่อยข้อมูลยานะครับให้กับประชาชนเนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น จะได้รับการใช้ยาที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นประโยชน์กับทางสังคมโดยรวมนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือณปัจจุบันเป็นสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเภสัชกรมีบทบาทสำคัญในการที่จะเข้าไปร่วมควบคุมกระจายตัววัคซีน มีโอกาสได้เตรียมติดตามเรื่องของอาการข้างเคียงหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนแล้ว เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีความปลอดภัยสูงสุดครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือเภสัชกรโรงพยาบาลไม่ได้เป็นบุคคลที่เช็คยาตามใบสั่งแพทย์อย่างเดียวนะครับ มีการเช็คข้อบ่งใช้ประสิทธิภาพ ความปลอดภัยต่างๆ รวมถึงยาตีกัน และมูลค่ายา เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด และปัจจุบันเรามีการผลักดันวิชาชีพ ให้มีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นเภสัชกรเฉพาะทาง ซึ่งตอนนี้เรามีหลากหลายสาขามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็ง เภสัชกรที่ดูแลผู้ป่วยไต หัวใจ การติดเชื้อต่างๆ สุดท้ายนี้อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาลองสัมผัสชีวิตการเป็นเภสัชกร หรือว่าน้องๆทุกคนนะครับ สนใจเข้ามาทำงานในสาขานี้เนี่ยพี่ๆเภสัชกรทุกคนก็พร้อมยินดีต้อนรับนะครับ
แพทย์มีหน้าที่วินิจฉัยโรคฉันใด เภสัชกรมีหน้าที่วินิจฉัยยาฉันนั้น ในซีรีส์เรื่องความลับเภสัชกร อี พี สุดท้าย เรามาฟังมุมมองของแพทย์ที่มีต่อเภสัชกรกันค่ะ รอติดตามชม